ไม่รู้จักมักจีมาถามชื่อฉันทำไม
ก็อยากจะรู้ถามดูนิดหน่อยเป็นไร ถามแค่เนี้ย
ไม่ได้
โทษใจช่างดำนักหนา
ขอโทษที
บอกฉันก่อนสักคำถามชื่อและโปรดตอบมา
ฉันไม่รู้มองดูที่ยาแอบท่า
โอ้คนสวย
ไอ้บ้า
อุ้ยพูดจาไม่เพราะเลยเธอนี่โอ้ โอ้ละเนอน้องเอ๋ย
อะไร
แม้มาเจอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ว่าแบ่งเธอมาแบ่งกับฉันทำไม
ก็ถามดูอยากรู้จัก
ฉันไม่ทักไม่ไว้ใจ
ฉันไม่ใช่เป็นเสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้คุยกัน
ขออภัยคุณไม่ใช่นายอำเภอแต่ต้องตอบชื่อเธอสัมภาษณ์และจดชื่อฉัน
ตอบสิ ไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน
ทำไม ชื่ออะไร
ลุงบิ๊กนะจ๊ะรู้ไหม
ไอ้บิ๊กที่ก็ล่อนจะล่อนน่ะเหรอ ฮะ
ทำไมปากดีจัง ถามชื่อที่ไม่ตอบเหรอ นี่ ถามชื่อตอบสิ
ไม่บอก
โอ้ โอ้ละเด้อน้องเอ๋ย
ลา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 อย่ามายุ่งนะ
โอ้โหปัดโอ้โห นี่ พี่จะบอกแม้มาเจอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ใช่หญิงนักเลงเธอมาแบ่งกับฉันทำไม
ก็ถามดูอยากรู้จัก
ฉันไม่ชักไม่ไว้ใจ
ฉันไม่ใช่เป็นเสือที่ไหน
เรียกตามเนี่ย
ถามไถ่เอาไว้คุยกันเฮ้ย
ขออภัยคุณไม่ใช่นายอำเภอแต่ต้องตอบชื่อเธอสัมภาษณ์และจดชื่อฉัน
ตบ ไม่ยอมไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อ ฉัน
ใครอยากรู้คะ
ไม่รู้แหละเอาตังก่อนแล้ว ไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องตังก่อนรอ นี่สีมันต้องสุกๆก่อนทางแบบนี้ นี่ฝนตกก็เปียกก็ไม่ยอมเลยแม่
ชื่ออะไรจ๊ะ
อะไร
โอ้รุ่นมึงไม่น่าเล่นตัวแล้วเนี่ย
โอ้ยครับ
กูเล่นหน่อยก็ได้
ไอ้นี่เขาไข่เนี่ยเขายืนนานเนี่ยนี่เขาไม่ง่วงไม่เมื่อยมั้งเลย ยืน
ใช่เขา
เขาเจ้าของวันเกิด
อ๋อ
จะของวันเกิด
นายชื่ออะไรนะ
ฮะเอายังไม่ได้บอกอีกเหรอโปรดจงรู้ชื่อฉัน
ชื่ออะไรชื่ออะไรนะอะไรนะชื่ออะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ชื่ออะไรดีวะ โอ้โหไม่เอาแล้วดัดจริตว่ะ
โอ๊ย
ทำไมเปลี่ยนใจง่ายจังล่ะ
ปากดีเขาเรียกว่าจะริดเฉยๆไม่มีดัด
โปรดจงรู้ชื่อฉัน มาริโอนะจ๊ะรู้ไหม
มาริโอมาอ้วกกันสิ
โอ้โห เมาอ้วก
บอกให้หลีกทางไป
ชื่ออะไรตอบสิ
ฉันไม่บอกปาหนันอย่า
อะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ปาหนัน
โอ้โห ถามตั้งนานนึกว่าชื่อเพราะ
ชื่ออะไร
ชื่ออีหนัน อีหนัน
เอาเลยค่ะ ปากดีนะ
ตบเหรอ
เออ
มาไปแล้วนะ
อย่านะ
นี่ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว
ดิ้นดิ้นดิ้นเลย
นี่ เดี๋ยวทำเป็นไม่เคยโดนอยู่บ้านโดนทุกวัน
เอาแล้วครับไอ้นี่เอาที่รับมาขายในที่แจ้ง
เออ
โดนกูหอมแก้มไง
อ๋อ
เออ
ปากดี
เฮ้ยตบขนตาหลุดเลยเหรอ
เออ
มาไปแล้วนะ
ไม่มากหรอก
ไม่มาวันนี้คุณเข้าป่าเลย
ผม
มานี่มานี่ มานี่ ดื้อเหรอ
นี่ครับมือไปเลยครับ นี่เขาโดนลากไปหรือเขาเดินเต็มใจไปนะ
จอนน่ะ จอนมาดิ